เยือร์เก้น คล็อปนะครับ ในอนาคตเขาอาจจะเป็นตำนานของวงการลูกหนังนะครับ ในเรื่องของการเป็นโค้ชนะครับ ที่น่าจะเป็นโค้ชที่ทรงอิทธิพลที่สุด มี charisma ที่สุด และมีการทำงานที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงโควิดเขาจะเจออุปสรรคหลายอย่างนะ เรื่องของทีมนะครับ ที่ขาดเงินขาดสภาพคล่อง แล้วก็ความตกต่ำของฟอร์มการเล่น แล้วก็อะไรหลายอย่างนะครับ ที่เป็นปัจจัยที่ในปีนี้นะครับ เจเก้น คล็อปเนี่ยไม่สามารถที่จะวางเป้าหรือไปตามเป้าที่คาด แต่ผมก็ยังเชื่อช่องเราก็ยังเชื่อนะครับว่าคนนี้จะเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าจดจำถึงแม้ว่าอาจจะไม่เท่ากับอเล็กซ์นะครับที่มานะ แต่ว่าผมก็เชื่อว่าเขานะครับอาจจะเป็นหนึ่งที่ได้รับการจดในประวัติศาสตร์ ดังนั้นต้องมาดูนะครับว่าการวิเคราะห์ว่าเป็นยังไงทำไมเขาถึงอาจจะได้ขุนจนเป็นตำนานเลยนะครับ
ครับ
ขอเอา
วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นของเจอร์เก้น คล็อปนะครับ
ครับ
เจอร์เก้น คล็อปนะครับคือเขาเรียกว่าเป็นโค้ชที่ถือว่าทรงอิทธิพลพอสมควรณขณะนี้
ครับ
เนื่องจากคล้ายๆว่าคล็อปนะครับเขามีวิธีการสไตล์ในการทำทีมเนี่ยแบบเป็นฉบับของตัวเอง
ครับ
คือสไตล์ของเจอร์เก้น คล็อปคือวิ่งไม่มีหมด
ครับ
เล่นแบบกระหายชัยชนะทุกแมตช์
ครับ
อันนี้คือปรัชญาในการทำทีมของเขา แล้วก็เรียกว่าการบริหารทีมแบบเขาว่ามีการจัดการที่ลงตัว
ครับ
เจอร์เก้น คล็อปนะครับเป็นกุนซือชาวเยอรมันถือว่าเมื่อก่อนเจอร์เก้น คล็อปถือว่าเป็นถ้าเป็นนักเตะเนี่ย
อืม
เป็นนักเตะที่ไม่ดัง
ครับ
เจอร์เก้น คล็อปนะครับตอนนี้คือปัจจุบันครับเป็นเทรนเนอร์วัย53 ปีแล้ว
53
53 ปีแล้วแล้วก็เจอร์เก้น คล็อปนะครับถือว่าเป็นคนที่เล่นฟุตบอลอาชีพคือสโมสรไมล์05
ไมล์05ของเยอรมัน
เยอรมันครับแล้วก็เจอร์เก้น คล็อปเนี่ยเป็นคนที่เอาไมล์ขึ้นจากลีกพระรอง
ครับกลายเป็นพระหลักได้
แล้วก็กลับมาเล่นในศึกบุนเดสลีกาลีก
ครับ
ใหญ่ได้
ครับ
เนี่ยถือว่าเป็นลูกหม้อที่ประสบผลความสำเร็จแล้วก็การนำพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ฟุตบอล
อืม
ลีกเยอรมันตอนนั้นลิเวอร์พูลมีตัวดังอย่างเช่นพวกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพวกปีแอร์เอริกโอบาเมยองคากาวะเฮนริกมาคิรยานอีคายกุนโดกันมาโก้ร้อย
อืม ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นมาริโอเกอร์เซ่อะไรพวกเนี้ยถือว่าทำนักทีมที่ no name เนี่ย
อืม
ก้าวมาสู่ทีมที่เป็นแชมป์
ครับถือว่าเป็นคนมี เป็นคนตัดสินใจเด็ดขาด
ครับแล้วก็มาทำตัวเนี้ยมาทำลิเวอร์พูลอีกก็สามารถทำ
ครับ
มาก่อตัวสร้างลิเวอร์พูลประมาณ5 ปีแล้วก็ได้แชมป์
ครับ
เมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ครับถามว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย ถ้าเรามาไปเช็คประวัติคือเป็นสมัยเป็นนักเตะถือว่าเป็นนักเตะที่กลางๆไม่เก่งไม่โดดเด่นอะไรเลย
ครับ
หรือว่าเอาง่ายคือถ้าไม่มีใครรู้จัก ก็ไม่มีใครจะถ้าไม่ใช่นักกีฬาจริงๆจะไม่รู้จักชื่อของเขา
ครับ
ชื่อของเจอร์เก้นคล็อป
ครับ
แต่การปรัชญาในการทำทีมของคล็อปเนี่ยผมว่า สุดยอดนะครับเพราะว่าคล็อปเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่ ไม่ดึงนักเตะของสโมสรที่ตัวเองกลับมา
ครับ
เพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปมาจากดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์
แต่ไม่เคยดึงนักเตะจากดอร์ทมุนด์มาเล่นให้ลิเวอร์พูลแม้แต่ตัวเดียว
ครับ
เช่นถ้าเป็นโอบามายองก็ไปอยู่อาร์เซนอลกุนโดกัน ก็ไปอยู่อะไรเขาเรียกว่าไปอยู่กับทีมไอ้นี่ กุนโดกันก็ไปอยู่กับแมนซิตี้
ครับ
เมื่อก่อนเฮริกมาคิตยานก็ไปอยู่สโมสรไอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ไปอยู่โรม่าก็หันเหไปนะเพราะว่าคล็อปเนี่ย
ตามโค้ช
ครับตามโค้ช ถือว่าคล็อปเนี่ยถือว่าเก่งมากเพราะว่าเป็นนักเตะแล้วก็มีสถิติที่ถือว่าสุดยอดมาก
ครับ
แล้วก็ การที่คล็อปเนี่ยทำดอร์ทมุนด์ให้เป็นยุครุ่งเรืองตอนนั้นคือน่าจะเป็นปี 2010 ถึง 2011 ที่ได้แชมป์
ครับ
บุนเดสลีกาตอนนั้นถือว่า ดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่ครบครันครบเครื่องมาก
ครับ
แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็ทำลิเวอร์พูลได้แชมป์
ครับ
โดยทิ้งห่างคู่แข่งไปเยอะพอสมควรเลย
ครับ
เนี่ยถึงแม้ว่าฟอร์มปีนี้ของคล็อปจะแกว่งๆเพราะเนื่องจากด้วยสภาพนักเตะเนี่ย แต่การบริหารทีมผมว่าคล็อปถือว่าเป็นโค้ชที่น่าเอาเป็นตัวอย่าง
ครับ
น่าจดจำเพราะว่าเขาต้องบอกว่ามีการบริหารทางจิตวิทยากับนักเตะใช่ไหมฮะ
ใช่
การบริหารคน การบริหารตัวเงินการบริหารหลายๆอย่างเนี่ยถือว่าเป็นผู้จัดการที่สามารถลงรายละเอียดในเชิงลึกของฟุตบอลได้
ครับ ครับ
ดีพอสมควร
ครับ
และก็การใช้ระบบ ถึงแม้ว่าการใช้นักเตะที่ไม่ต้องพึ่งพาซูเปอร์สตาร์มากพอสมควรและก็ใช้ระบบเนี่ยเข้ามาเป็นส่วน เยอะมากในการทำทีมฟุตบอลเนี่ยผมถือว่าน่าเอาไปติดตามครับเจอร์เก้นคล็อป
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นว่าที่ กุนซือในตำนานแต่เนี่ยถามว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นที่รักของทีมลิเวอร์พูลไปแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นมาเป็นกุนซือในตำนานก็เป็นไปได้อย่างเช่นพวกอเล็กซ์
อืม
เฟอร์กูสัน หรือ จุฟไฮเกตหรือว่าฟาชเบเคนบาวพวกนี้
ครับ ครับ
ผมคิดว่าคล็อปสามารถเดินตามรอยของ โค้ช กุนซือที่เกษียณอายุของตัวเองไปแล้วผมว่า
ครับ
คล็อปเนี่ยน่าจะเป็น
อะอะไรยังขาดอยู่ที่ทำให้ไปไม่ถึงอเล็กซ์เฟอร์กูสัน
ผมคิดว่าตอนเนี้ยคล็อปต้องใช้เวลาผลงานเพราะอเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยู่กับแมนยูมา20 กว่าปี
อ๋อ
เนี่ยจะเป็นผลงานว่าคล็อปจะสามารถยืนยงคงกระพันได้หรือไม่
ครับในทีมใหญ่
ในทีมใหญ่
ครับ
ครับผม แล้วก็ต้องสร้างลิเวอร์พูลให้เป็นชุดที่แข็งแกร่ง เป็นอย่างมากแบบว่าไร้เทียมทาน
ผมว่ายากนะเพราะว่า
อย่าเพราะว่า
ยุคนี้มันบอลมัน พวกอาหรับเข้ามาเยอะเราก็
มัน เขา
สนับสนุนพวกเงินค่อนข้างสูง
ใช่เพราะว่ามันมีกลุ่มทุน
ครับ
เมื่อก่อนที่สมัยอเล็กซ์ เฟอร์กูสันกลุ่มทุนแทบจะไม่ค่อยมี
ใช่
เพราะว่าอย่าง เราคุยกันง่ายๆเนาะเพราะว่าอย่างเช่น ถ้าลิเวอร์พูลจะสู้กับทีมอย่างแมนยูก็เป็นพวกตระกูลเอสใช่ไหม
ครับ
พวกเอสพวกนี้คือแมนยูเป็นทีมที่มีการตลาดและกำไรมากที่สุดในโลก
ครับ
และที่สองคือจะสู้กับสโมสรแมนซิตี้ก็ต้องสู้กับตระกูลชิก
ครับ
แล้วก็ถ้าเชลซีก็ต้องสู้กับพวก เซมี
ครับ
โรมันอับราโมวิชเนี่ยพวกนี้ถือว่าหนักพอสมควรเพราะว่า แต่ก็ถือ
เพราะว่าไปอยู่ทีมที่ resource น้อย
ใช่ครับ
ทรัพยากรน้อย
ใช่ครับแล้วก็การเงินด้วย
ครับ ครับ
บางครั้งตอนเนี้ยมันก็ยังเห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปอ่ะน่าจะเป็นว่าที่ตำนานได้
ครับ
น่าจะเป็นว่าที่ตำนานได้เพราะว่าตอนเนี้ยเจอร์เก้นคล็อปก็กวาด แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้แล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ได้แล้ว
ครับ
พวกเนี้ยหรือแต่พวก FA ครับอะไรพวกเนี้ยเขาต้องมาตามดูว่าเจอร์เก้นคล็อปจะ
ครับ
ไปในมุมไหนตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นว่าที่ตำนาน
ว่าที่ตำนาน
กุนซือที่ยอดเยี่ยมคนต่อไป
ครับ
ครับผม
ได้ครับ ก็ มีคำถามไหม
เนื้อหาผมจะบอกว่าการเป็นผู้จัดการทีมเริ่มแรกของเจอร์เก้น คล็อปคือสโมสรอะไร
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อมีการแจ้งเตือนหลังคลิปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ